สวัสดีค่ะ ไอซ์วิชุดาคำยศเด้อค่ะ Top 20 Miss Universe Thailand ปี 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน งานนี้บอสโจยมนิลก็ไม่ทำให้ FC แฟนคลับผิดหวังอีกแล้วนะคะ หลังจากเมื่อ 3 เดือนที่แล้วได้ปล่อยซิงเกิลเพลง ผัวนอกสมรสออกไปก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะ 5 ล้านวิวแล้วค่ะ 3 เดือนผ่านไป และล่าสุด บอสโจของเราก็ได้ปล่อย MV เป็นซิงเกิลพิเศษเพลงชู้เก่า งานนี้บอสโจได้เวียงนฤมลมาร้อง featuring ร่วมกัน เพลงนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษที่ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมงานกันกับแกรมมี่โกลด์ที่ส่งเวียงนฤมลหมอลำลูกทุ่งสาว ปะทะบอสโจยมนิล ซึ่งได้นางเอก MV มีดีกรีท็อป 20 Miss Universe ประเทศไทย ลูกทุ่งหนุ่มดำดัสกร พระเอกนางเอก MV ก็เล่นได้ถึงบทบาทเข้าถึงอารมณ์เพลงเป็นอย่างมากค่ะ เรียกได้ว่าไม่ทำให้ FC แฟนคลับของบอสโจที่รอชม MV เพลงนี้นั้นได้ผิดหวังเลย และงานนี้บอสโจยมนิลและเวียงนฤมลก็ไม่ได้ทำให้ FC แฟนคลับที่เฝ้ารอคอยเพลงนี้ได้ผิดหวังเลยแม้แต่น้อย ทั้งสองคนร้องเพลงได้เข้าถึงอารมณ์เพลงลึกซึ้งกินใจมากๆ และล่าสุดก็เป็นไปตามคาดสำหรับ MV ซิงเกิลเพลงพิเศษชู้เก่าที่ บอสโจยมนิลและเวียงนฤมล featuring ร่วมกันนั้น ยอดวิวตอนนี้ทะลุพุ่งสูง เพียงปล่อย MV ไปแค่ 24 ชั่วโมงยอดวิวพุ่งไปถึง 300,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จและปังสุดๆสำหรับ เพลงชู้เก่าของบอสโจยมนิล สาวน้อยเพชรบ้านแพง แห่งค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด FC แฟนคลับของบอสโจยมนิลใครที่ยังไม่ได้รับฟังรับชมเพลงนี้ อย่าลืมนะคะ ไปชมได้ที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง และแอดก็เชื่อว่าเพลงนี้แตะล้านแน่ๆ ภายในไม่กี่วันนี้ ขอขอบคุณ MV เพลงชู้เก่า จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ชีวิตยังมีมือหนาเช็ดน้ำตาออกสาคำนา